สวัสดีครับ พบกับช่อง Tee Tian Channel อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เรามารีวิวตุ๊กตาของน้องเทียนนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ นี่เลย ให้เพื่อนๆดูนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสุนัขนะครับ นี่มีตั้งแต่ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ชื่อชูก้านะครับ นี่เลยนะครับ ชูก้าเหมือนกันนะครับ ตัวเล็กนี่มีสองตัวนะครับ มีสองตัวเลยนี่ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหมีพูห์นะครับ ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับ <laughs> เอ๊ะ น่ารักมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปลาวาฬนะครับ อุ้ย ปลาวาฬสีชมพูก็น่ารักนะครับ ตัวนี้เป็นคิตตี้นะครับ คิตตี้ชมพูเลย นี่เลยนะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นหมีนะครับ หมี ตัวนี้นี่ ตัวนี้คล้ายๆกระต่ายนะครับ ตรงนี้ก็แพะนะครับ แพะตัวนี้นี่รู้สึกว่ามันจะเป็นกระเป๋าด้วยนะครับ นี่เป็นกระเป๋า ตรงนี้ก็เป็นหมีนะครับ หมี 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 แล้วตรงนี้เป็นสุนัขนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นแมวครับผม เป็นแมว แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็มีแพะสองตัวนะครับ สีชมพูหวานแหววมาก ตรงนี้เป็นเด็กน้อยนะครับ นี่เป็นตุ๊กตาเลย ตรงนี้มีหมูครับผม หมู นี่ น่ารักมาก สีชมพูเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Tee Tian Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ